Human Metavirus ไม่จำเป็นต้องกินยาครับ เชื้อทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเชื้อไวรัสที่เข้ามาในระบบทางเดินหายใจเราใช่ไหมครับ เป็นไข้หวัดแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นไข้อะไร ไข้หวัดธรรมดา ไข้หวัดใหญ่ ไวรัสตัวใหม่ ชื่อ Human Metapneumovirus หรือเชื้อไวรัส อาร์ เอส วี ไม่รู้ไข้หวัดจากเชื้อตัวไหน ทำยังไงดีครับ หมอยงมีข้อแนะนำว่าประการแรก เชื้อทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเชื้อไวรัสที่เข้ามาในระบบทางเดินหายใจเราใช่ไหมครับ เราต้องพยายามบ้วนปากบ่อยๆครับ เพื่อเอาเชื้อเนี่ยออกไปให้มากที่สุด หรือถ้าเกิดใครเป็นภูมิแพ้ก็ล้างจมูกบ่อยๆ จะช่วยทำให้เชื้อโรคเนี่ยที่ติดอยู่ในโพรงจมูกเราเนี่ยออกไปให้มากที่สุด จิบน้ำอุ่นบ่อยๆครับ ช่วยลดอาการระคายคอ ช่วยให้อาการมันหายเร็วขึ้น และถ้าเกิดใครมีอาการคัดจมูก น้ำมูกไหล ก็กินยารักษาตามอาการ ใครมีการไอ ไอมีเสมหะ ก็กินยารักษาตามอาการ จิบน้ำอุ่นบ่อยๆ ช่วยละลายเสมหะได้ดีกว่านะครับ และสุดท้ายถ้าสงสัยโควิด ก็ต้องกินยาโมโนพิราเวีย ถ้าสงสัยไข้หวัดใหญ่ก็ต้องกินยาโอเซลทามิเวีย แต่ถ้าเกิดว่าเป็น อาร์ เอส วี หรือว่า Human Metavirus ไม่จำเป็นต้องกินยาครับ รักษาร่างกายเราให้แข็งแรง หายได้ครับ ภายในไม่กี่วัน